สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากทางไอร์แลนด์ค่ะ มาพบกับช่อง Wan Thai in Ireland ตามเคยเนาะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาลองทำขนมกล้วยบ้าบิ่น เนาะ เราก็ยังไม่เคยทำกับกล้วย อันนี้ก็จะเป็นเราใช้กล้วยหอมค่ะเพื่อนๆ พอดีมันเหลือเนาะ อันนี้ก็ใช้2ลูก โอเค ก็ทุกอย่างก็ดัดแปลงเอาหมดเลยค่ะ เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแป้งข้าว อันนี้แป้งมันเนาะ เราไม่มีแป้งข้าวเหนียว เราใช้แป้งมันแทน แป้งมันเราจะใช้ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยครึ่งเนาะ ก็ทั้งหมดนี้เลย แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ กะเอาค่ะ ไม่คำนวณอะไรมากมาย ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็เกลือค่ะเพื่อนๆเนาะ ประมาณครึ่งช้อนชาแล้วกัน เสร็จแล้วก็กล้วยค่ะ เราเห็นเขาทำเนาะ เราก็จะมาลองทำสูตรเขาดู น้ำตาล ใช้แค่ประมาณนี้เพราะว่ากล้วยเขาน่าจะสุกแล้ว รสชาติออกหวานๆเนาะ เราใช้ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น มะพร้าวอบแห้งค่ะเพื่อนๆเนาะ เราไม่มีมะพร้าว มะพร้าว เขาเรียกมะพร้าวสดเนาะ เราไม่มีเราก็ใช้นี่แทนแล้วกัน ส่วนนี้ก็จะเป็น น้ำกะทิผสมน้ำ ใบเตยค่ะเพื่อนๆเนาะ กะทิ1กล่องกับใบเตย น้ำใบเตยครึ่ง ค่อยๆผสม ค่อยๆเติมน้ำ แล้วเราก็ โอเคเนาะตอนนี้เราก็ผสมตัวแป้งกับ ไอ้น้ำตาลอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะแต่กะทิเราใส่ไม่หมดค่ะเพื่อนๆยังเหลือ เก็บไว้แล้วกันแต่แล้วเราที่เหลือก็จะใส่ มะพร้าวอบเนาะ ใส่ทั้งหมดเลย อันนี้ก็บอกว่า100 กรัมเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ จะเอาน้ำมัน ทาเนาะ ทาให้รอบกระทะเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็คนตัวแป้งแล้วก็ตักแป้งใส่ไฟต้องเบาอยู่ที่ไฟกลางค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ เดี๋ยวให้เขาสุกนิดหน่อยก่อนแล้วเราค่อยขยับแล้วเราจะใส่ ลงไปอีกชิ้นหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราขยับ แล้วมันจะเละ เนาะพยายาม ไม่ให้เขาเละ โอเคเนาะ ก็น่าจะใส่ได้ประมาณ3ชิ้นค่ะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก2 นาทีถึง 5 นาทีเนาะก็แล้วแต่คอยดูว่าถ้า ตัวแป้งเขาเดือดก็หมายถึงว่า เขาเริ่มสุกเนาะแล้ว เราค่อยมากลับด้าน โอเคเนาะตอนนี้ไอตัวนี้เราก็กลับด้านดูแล้วมันสุกแล้วด้านหนึ่งเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะ ปิดฝาไว้ประมาณ จนกว่าจะสุกค่ะเพื่อนๆเนาะไฟก็อยู่ที่ไฟกลางแล้วกัน โอเคเนาะคิดว่าอันนี้สุกแล้วแหละ ก็สองด้านก็สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นหรือว่าขนมกล้วยบ้าบิ่นของเราเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ถึงจะทำใช้เวลาทำนานหน่อยแต่ก็คุ้มเนาะ อร่อยดีค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆมีมะพร้าวสดเนาะมะพร้าวสดขูดเองได้นี่จะถือว่าดีมากเลยค่ะเนาะ มันอร่อยแต่ของเราใช้มะพร้าวอบแห้งเนาะมันเนื้อมันจะแข็งมากเลย แต่มันก็แก้ขัดได้ค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคเนาะยังไงขอตัว ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าแล้วกันค่ะยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วกัน โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ